สบายดีและสวัสด
โอ้โหสร้างเหตุเด้
ี
ใต้ผู้ทวนพุ่น
พี่น้องทุกคน
เอา กินปะ
ยินดีต้อนรับสู่
เฮ้ย
ไม่เอาจ้า
ช่องยายน้อย Channel
จะไปกินนะบ่จอย
เอาดู
เด้อ
มันเนาะ
มันบ่กินแบบอันนี้นะ
นี่
ไม่อยาก
นี่ยายน้อย
กิน ดินบ่มีเด้อมื้อนี้เด้อ
อยาก มา กินกล้วยจี่จ้ะแซ่บๆเลาะตลาด
อัน ตัวนี้ก็ตั้งเราข่าวบอกคือตั้งเบียร์ซะตัวบ่นี่น่ะ
เออ
เออก็ยู่ลานไปน้ำก็กินไปน้ำตบไปน้ำ
กล้วยแซ่บ กล้วยแซ่บ ให้
เออ
เอฟซีพากันเบิ่งยาวๆ <laughs> คนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
เฮ็ดแบบตัวอย่างที่พ่อพาเฮ็ดเด้ ว้าย ต้องกินไปน้ำต้องตบไปน้ำมันค่อยแข็งแรง
เอาให้เดยวสาวพัน
สุขภาพค่อยแข็งแรง อย่าทุบไปอ่ะนะมัน กินไปโลด อ่า อันเอาตุกน้ำก็พอจี้มาใส่กล้องไป บ่ได้ที่นั่นนั่นบ่ถือ อ่า กินไปโลด
มันขายหน่วยเท่าใดวะ บักข้าวหน่วยขายหน่วยเท่าใด
หน่วยละสองค่ะ
อะไร
ขายหน่วยบักข้าว
ห้า
สิบห้า
โอ
เออปิ้งกล้วยเด้อกล้วยกล้วย
้
ข้าวน้ำหอมข้าวน้ำหอมเด้อ
<laughs> แม่ค้า แม่ค้าใจดีเด้อมาซื้อน้ำหอม
เออไม่ค่าไม่ค่าสลีทั่วดินขายมะพร้าวนำ
เออ อันนี้แม่ค้า
ไม่ค่ะใกล้มากล้วยแซ่บๆมาเด้อมาเยอะ
คิดกล้วย เออ
กรอบๆเด้อกรอบๆไม่ไหม
เมื่อวานนี่ไหม่อีดิเด้ไอ้ตูมันทำดำว่าเอาอีหานี่ไง
เออ
กล้วยดำ
วันนั้นแม่อีตุ่มยังให้อีตู้เอาลงให้เนาะโอ้
ๆมันน่ะเฮ็ดเอง กูเอาให้มันลบกินเนื้อเอาให้ดิ
เออ
มันนำมาทายมากล้วย
เอากดเส้นออกไปเอาเห็นมันลงคลิป กรอบๆใหม่ๆเด้อ
ไม่ไหม้ค่ะแซ่บเลย
เออเอาเอาฝากเด้อ
เออกล้วยหวาน
โอ้ยมีให้ขายแล้วจะมีละมาเจ้าค่ะ
โอ้ลืม
เพื่อไปเรา
ล้มอีกเจ้าเอาค่อยไปเอาเจ้าแล้วคนก็บ่ล้มให้อีก ถ้าลูกสาวเราเอาค่อยก็เอาลูกสาวเราแล้วก็แล้ว
ที่เป็นหัวงูขนาดเจ้านี่
มันโมเมนต์ว่าห่วงมันค่อยว่าความจริงว่าเจ้ายังบ่เข้าใจ ถ้าเจ้าเอาแล้วกันแล้วไปจังว่า ถ้าเจ้าบ่เอาแล้วก็ลูกสาวเราเอาแล้วกันแล้ววันนี้มันมุ้ยไปเอาก็ล้มไปเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
ต้องเลือกนะ
เออก็ล้มไปเรื่อยบ่แม่นบ่ได้เลือกล้มไปเรื่อย มันบ่มีผู้เอาดิ เจ้าก็บ่เอาดิซั่นน่ะ
ลงไปก่อนผู้ใดเอาก็เอา
เออ ผู้ได้เอาแล้วกันแล้วไปเอาผู้ใดผู้หนึ่งแล้วก็ตั้งอกตั้งใจหาเงิน
แม่นบ่
เออเลขมันที่บ่ซื้อ
ซื้อแรงหลายคนเก้าไฟบ้าหั่นน่ะ
บ่
เออแปดร้อยล้านซื้อหลายคนเก้า
เองกี่ที่ซื้อมือแล้วจะได้
ตัวละพันก็พอสอง
เลขมันที่บ่ซื้อหลายคือเก่าเขาได้ลูกได้เมียก็ตั้งอกตั้งใจ หาเงินซอยกันเสียค่าน้ำค่าไฟ
แม่นอยู่บ่
เอ๊ะจังไหนซั่นน่ะก็เว้าแจ้งกันนี่ล่ะ บ่ได้ปิดบังอีหยัง เออ แต่แม่นจะว่ามันก็คือเห็นบ่ได้ก็ลบเพิ่นมักเพิ่นแม่นเพราะว่ากับเจ้าก็บ่มักเฮากับเจ้าก็บ่ได้เอาเอาเด้
น่ะเขากันลงไปนั่นน่ะ
เออเฮาก็ล้มไปอันนี้ความจริงก็ว่ามีผู้หนึงเอาแล้วก็แล้วอะนะก็สิบ่ล้มแนวนี้
เจ้าผู้ใดสิเอาเพิ่น
ก็ย้อนแนวนี้หั่นแหละมันจังล้มไปหั่นน่ะ คือผู้ใดที่เอาก็เอาไปว่าน่ะ
ใส่เปล่าแล้วก็ย่างเสีย
เออผู้ใดบ่เอาแล้วก็ล้มไปอีกเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ เจ้าบ่มักก็ก็ล้มผู้อื่น
ได้ขายดีแล้ว
ได้ขายดีได้ขายดี
เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะเจ้าบ่เอาก็ล้มผู้อื่นเจ้าเอาแล้วก็แล้วเจ้ามาท่าต่างประเทศ
เออค่ะแม่ค่ะ
อ่าโลดเจ้า
ต่างประเทศแท้
ท่าที่ก็ได้ ท่าลงไป
ค่ะ
เขาเจ้าอยากได้ตามมาเทศคนนี้บอกว่ามีสั้นๆแล้วเป็นเจ้าอนุวงศ์หัน
เออ
น้ำแรงน่ะ
เมื่อมันจะมาเอง
เห็นแล้วเขาปวดแล้ว
เออ นุ่งต้องสั้นๆนุ่งเสื้อสั้นๆยางเลาะเจ้าอนุวงศ์หันนั่งเล่นโทรศัพท์
บอกค่ะ
มาอยู่แก๊กแก๊กแก๊กมา
เห็นว่าละท้ายลบคลิปหันเห็นว่าลบเฟซเลย
เออถ่ายลงรถอ่ะ
เออไอ้นี่หัวงูเด้อ
หัวงูมันโจเล็กงู
หัวพญานาค
เออ
เล่งมากเล่งงูยังไม่ได้ออกเลย อ่า
มันบ่
เอาค่ะขายเด้อ ห้า
มันไม่ใช่โชค
ห้า
แบบนี้แบบนี้มันมันได้